หายากมากนะครับ สภาพแบบนี้บอกเลยว่ามันเป็นรถที่ โอ้โห นานๆจะเจอทีอ่ะรถ 15 ปีกับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ประกันภัยชั้น 1 ต่อทุกปีนะ ไม่น่าเชื่อว่ายังใช้ประกันภัยชั้น 1 อยู่นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นท็อปสุดด้วยในราคาป้ายแดงประมาณเกือบเกือบ1.6 ล้านแต่วันนี้เหลือแค่ 200,000กว่าบาทแล้ว ไม่น่าเชื่อนะ แล้วก็สภาพเนี่ยโหกริบกริบนะครับ อยู่ที่บ้านเขาเนี่ยจอดในร่มตลอดด้วยนะครับ Honda Accord นะครับ รหัสรุ่นคือ 2.4 EL Navi นะครับ ที่สำคัญออปชั่นก็มาเต็มนะ แล้วต้นตาลก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมให้ด้วย เห็นไหมชุดแต่งสเกิร์ตมูเก็ตหล่อๆแบบนี้นะครับ รอบคันให้เลย ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังพร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับล้อแม็กก็ใส่เป็นตัว G9 ให้แบบนี้นะครับ แล้วยางเป็นมิชลินด้วยนะครับ โอ้โห ถือว่าค่อนข้างลงตัวแบบนี้นะครับ ด้านข้างเป็นไง ใหญ่โตเปล่ารถ 200,000 กว่าบาทนะครับ ได้ภายในใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ได้พับแรกแบบนี้ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ไฟท้ายก็โห บอกเลยว่าเป็นสไตล์ผู้นำนะครับ สเกิร์ตหลังขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ พร้อมเล่นสี two-tone นะ ข้างในก็ออปชั่นนี่ให้ดูเลยเต็มมากนะครับ เบาะหนังสีครีม ปรับไฟฟ้าคู่หน้า สภาพกริบกริบนะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับ สมัยก่อนเนี่ยใครมีถือว่าเท่มากนะครับ เป็นบลูทูธนะครับบลูทูธคือสามารถเชื่อมต่อเพลงนะครับ ให้ออกที่จอได้ เลขไมล์คันนี้ 200,000กิโลนะครับ 251,000 กิโลนะครับ ไมล์แท้ๆ และจอกลางของเขานะครับ บอกเลยว่าเท่มาก นี่มีระบบนำทางนะครับ Navigation System มาให้แบบนี้นะ จอลึกๆนะครับ แล้วก็มีระบบนี่เขาเรียกว่า HDD เนาะ Hard Disk สามารถเก็บเพลงนะครับที่เราต้องการฟังไว้เนี่ยได้แบบเยอะๆนะ เป็นพันๆเพลงนะครับเผื่อเดินทางไกลนะครับ รุ่นนั้นยุคนั้นนะครับ ไม่มีใครสวยเท่า Accord แล้วอะวันนี้เหลือ 200,000 กว่าบาทเลยเพื่อนๆน่าจับจ้องไหมดูดิ แล้วก็เบาะเบิดนะครับ ผมทำให้ใหม่หมดแล้วนะ ก็สภาพพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับ ม่านหลังก็มีนะพลาสติกสีฟ้ายังติดอยู่เลยอะแปลว่าใหม่จริงนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานเลย นี่สวิตอยู่ที่245,000 กิโลถ่ายไปแล้วนะครับ ไปถ่ายทอน 255,000 โลนะ น้ำมันเครื่องอะไรนะ นี่ของ ฮอนด้า ด้วยนะครับ โอ้โห น้ำมันเครื่องแท้ ฮอนด้า ก็เจ้าของเก่าดูแลดีแน่นอนนะครับ โครงสร้างคันนี้บอกเลยว่าตัวรถบอดี้เนี่ยเดิมโรงงานนะ เครื่องยนต์แห้งๆแบบนี้นะครับ สีภายในถามว่า เอ้ยทำไมเป็นแบบนี้นะครับ ทีมงานเราเนี่ยหวังดีไง ล้างแบบล้างปุ๊บเนี่ยมันก็มีสีลอกบ้างนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานนะครับ แต่ว่าไม่เคยชนเลย เม็ดสปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามจากโรงงานนะครับ เบาโช้คเดิมนะ ฝาโปร่งเห็นไหมสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ โอ้โหดูบาร์โค้ดนะครับ ยังแอบเห็นนี่ด้วยนะ ไม่น่าเชื่อว่า 15 ปีมันยังมีอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอแล้วนะสภาพนี้นะครับ แล้วก็รอบคันก็เดิมด้วย คันนี้ไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเหมือนเดิมเลย ใครมองหารถใหญ่ในสไตล์ราคารถเล็กนะครับ แล้วก็สภาพแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยนะครับ ก็เรียนเชิญมาดูตัวจริงก่อนได้เลยนะบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆคันนี้